สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 นะครับ เรายังคงอยู่ในการตกแต่งภาพครับผม วันนี้เราจะพูดถึงการเบลอภาพพื้นหลัง และการเปลี่ยนรูปของคนให้เป็นรูปการ์ตูนนั่นเองครับ เริ่มที่ภาพที่ 1 เลยนะครับผม การเบลอภาพพื้นหลังครับ ให้นักเรียนกด Ctrl O และเลือกภาพดังนี้นะครับ วันนี้เราจะสาธิตจากภาพนี้กันครับ เมื่อเรากด Ctrl O แล้วอย่าลืมกด Ctrl J นั่นเองครับ โอเคนะครับ Ctrl O เลยครับ เลือกภาพนางแบบครับ จากนั้น Ctrl J ครับ เราจะมี2 layer เห็นไหมครับ เป็น layer background ภาพต้นฉบับ และ layer ที่เรา Copy ขึ้นมานั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเลือกที่ Quick Selection Tool Quick Selection Tool นะครับ จากนั้นให้ครอบคลุมตรงนี้ทั้งหมดนะครับจำได้ไหมครับว่าครูเคยสอนไปว่าครั้งที่แล้วเรากด Ctrl C และ Ctrl V นะครับ จะได้ภาพพื้นหลังแค่นางแบบอย่างเดียวใช่ไหมครับผม วันนี้เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ อยู่ที่ Tool Option Bar มันจะมีเครื่องหมายบวกและลบใช่ไหมครับ เราลองกดเครื่องหมายลบครับ และเราไปลบพื้นที่ตรงนี้ครับ ให้เหลือแต่นางแบบแบบนี้ เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้อง Ctrl C และ Ctrl V แล้วนะครับ เราจะใช้เครื่องมือตรงนี้ได้เหมือนกันครับ ลองพยายามใช้เครื่องมือที่หลากหลายนะครับ อยู่ที่ความถนัดของเรานั่นเองนะครับ ครูเลือกที่ Quick Selection Tool ครับ เป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ ตอนนี้ ลากเลยครับ ลากเกินพื้นที่ออกมาก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลบกันนะครับ จากนั้นไปที่ตรงนี้ครับ Tool Option Bar ครับ เลือกลบเลยครับ Ctrl บวกเพื่อซูมเข้าหน่อยก็ได้ครับ จะได้เห็นพื้นที่ชัดเจนนะครับ ลบเลยครับ ลบให้เหลือแต่นางแบบนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้น Ctrl ลบครับ เพื่อดูภาพของเรานะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนไปที่ Refine Edge ครับ เมื่อเจอ Refine Edge นะครับ นักเรียนปรับตามความต้องการเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรับตรงนี้นะครับ ว่าลักษณะของการปรับจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับผมให้นักเรียนกด Ctrl J เราจะได้ layer ที่เหลือแต่รูปนางแบบขึ้นมาครับ Refine Edge ตรงนี้นะครับ ปรับตามต้องการเลยครับผม กดที่ Smart Radius ตรงนี้ก่อนนะครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ ดูภาพนะครับ สมมุติว่าถ้าครูปรับเยอะ เห็นไหมครับ มันจะดูไม่โอเค เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราปรับนะครับ มาดูที่ความ smooth ครับ ความ smooth ครับ ความนุ่มนวลตรงขอบนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่เราปรับเหมือนเดิมนะครับ อยากให้นวลเท่าไหร่ก็เนียนๆเท่าไหร่ปรับเท่านั้นเลยนะครับ Feather คือความฟุ้งครับ เมื่อเราปรับภาพความฟุ้งนะครับ Contrast คือความเข้มของภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่ Feather ครับ Contrast เป็น0ครับ โอเคไหมครับ ปรับความฟุ้งนะครับ Shift Edge คืออะไรครับ Shift Edge คือดูภาพลักษณะตรงนี้ครับ มันจะมี 2 มุมคือบวกกับลบนะครับ ถ้าครูบวกครับ เห็นไหมครับ มันจะกินพื้นที่ไปเยอะ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้เราต้องการให้ติดภาพนางแบบมากที่สุด เราก็ต้องลบครับ พยายามติดนางแบบให้มากที่สุดนะครับ มันจะได้ดูเนียนนะครับ เมื่อเราพอใจลักษณะของภาพลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ กดโอเคครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ ให้นักเรียนกด Ctrl J เพื่อ Copy ครับ มาดูภาพที่เราตัดพื้นหลังออกนะครับ ให้เหลือแต่นางแบบ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ขอบมันจะเนียน เห็นไหมครับ พื้นหลังแทบจะไม่เหลือแล้ว เหลือแต่ตัวนางแบบเท่านั้นเองครับ จากนั้นครับขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนคลิกที่ layer ที่ 1 นะครับ เปิดตา 2 อันเลย คลิก layer ที่ 1 ขึ้นมาครับ จากนั้น Quick Selection Tool และเลือกแค่ตัวนางแบบอีก 1 ครั้งครับ เมื่อเราเลือกตัวนางแบบแล้วนะครับ ไปที่ Edit Fill ครับ และเลือกที่ตัวนี้ครับ Content เป็น Content Aware ครับ ถ้ารุ่นใหม่นะครับผมจะมี Edit และ Fill Content Aware ให้เลยนะครับ อยู่ที่รุ่นของ Photoshop ที่นักเรียนเลือกใช้นะครับผม ตอนนี้ครูเลือก Layer 1 นะครับ เปิดตา 2 อันเลย เลือก Layer 1 ครับ ตอนนี้ต้องเลือกที่เครื่องหมายบวกนะครับผม Quick Selection Tool เลือกเลยครับ เลือกเกินไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตัดออกเหมือนเดิมนะครับ และเลือกเครื่องหมายลบครับ ตัดออกเลย ตอนนี้ โอเคครับ จากนั้นนะครับผมไปที่ Edit Fill ครับ ถ้าแต่อย่างที่ครูบอกนะครับผมว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่จะมี Edit Fill และ Content Aware ตรงนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหมครับผม Fill ตัวนี้ตรงค่า Contents ครับ เลือก Use ที่ Content Aware ครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับผมครูปิด layer ที่ 2 ครับ ภาพนางแบบของเราหายไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้จะเหลือแต่ภาพลักษณะของภาพพื้นหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อตัวแบบของเราหายไปครับ เราจะทำการ Ctrl D เพื่อให้รอยปะของเรานั้นจางหายไปนะครับ และเราจะทำการเบลอภาพพื้นหลังครับ การเบลอก็ไปที่ Filter เลือกมาที่ Blur เลือกที่ Lens Blur ครับ เมื่อถึงขั้นตอนของ Lens Blur นะครับ นักเรียนปรับค่า Radiance ค่าตรงนี้ตามใจชอบเลยครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับผม ครู Ctrl D นะครับ รอยปะหายแล้วนะครับ ไปที่ Filter ไปที่ Blur ไปที่ Lens Blur ครับ ปรับขนาดนะครับ ให้มองเห็นภาพนะครับผม จากนั้นนักเรียนปรับได้หมดเลย นี่คือภาพต้นฉบับใช่ไหมครับ ครูปรับตรงนี้ครับ Radiance นะครับ อยากได้ความเบลอแค่ไหนแล้วแต่เราเลยครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ ตามใจชอบไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ภาพพื้นหลังของเราจะเบลอแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็แค่เปิดตาตัวนี้ขึ้นมาเองครับ เรียบร้อยครับ นี่คือขั้นตอนง่ายๆในการเบลอภาพพื้นหลังนะครับ ลองมาดู ตัวนี้นะครับ เปิดตาปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือความต่างระหว่างภาพต้นฉบับและภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยสำหรับการเบลอภาพพื้นหลังนะครับ ต่อไปครับ ภาพที่2ครับ การเปลี่ยนรูปภาพของคนให้เป็นการ์ตูนครับ เราจะเลือกภาพตัวนี้นะครับผม การเปิดภาพครับ Ctrl O และอย่าลืม Ctrl J ครับ Ctrl O ครับ เลือกภาพผู้หญิงใส่แว่นขึ้นมาเลยนะครับ และ Ctrl J ครับ Copy Layer ขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เหมือนเดิมครับ เราไปที่ Quick Selection Tool นะครับ Quick Selection Tool ครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการ เมื่อเราได้พื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะครับ ทำยังไงครับ ให้เหลือแค่นี้ จำได้ไหมครับ จากภาพที่เกินตรงนี้ เราก็เลือกเครื่องหมายลบนั่นเองครับ โอเคไหมครับ ทำเหมือนลักษณะของภาพที่1เลยนะครับ Quick Selection Tool ครับ ซูมเข้านะครับ Ctrl บวกนะครับ เลือกพื้นที่เลยครับ เกินไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลบทีหลังนะครับ ต่อไปลบนะครับ ขั้นตอนของการลบตรงนี้นะครับ มันจะละเอียดนิดนึงนะครับถ้าตรงนี้ เกินออกมา ขอบนาฬิกาไม่เห็นนักเรียนก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ลบบวกตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ มุมนี้นิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ครูได้ลักษณะของภาพที่มีเราทำการ Quick Selection Tool แล้วก็บวกลบไปแล้วนะครับผม มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้คลิกที่ Refine Edge พอ Refine Edge เสร็จปุ๊บนะครับ ให้นักเรียนปรับพื้นที่ตามต้องการเลย เมื่อนักเรียนปรับพื้นที่ตามต้องการนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ปกตินะครับ ถ้าเราต้องการเอา layer 1ตัวนี้นะครับ ให้เป็น layer ที่ 2 ที่ตัดภาพพื้นหลังออก เรากด Ctrl J ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนครับ ให้นักเรียนคลิกขวาและเลือกที่ Layer via Copy จะได้ลักษณะเช่นเดียวกันเลยครับ เห็นไหมครับ เราสามารถใช้เครื่องมืออื่นๆได้เพื่อ Copy Layer ครับ โอเคไหมครับ Refine Edge ครับ ปรับเลยครับ อยากได้แค่ไหนปรับเลยครับตามต้องการเลยนะครับ ดูค่าความ smooth ครับ อยากให้เนียนแค่ไหนปรับเลยครับผม ได้หมดเลย Feather ความฟุ้งของภาพครับ Shift Edge ครับ ดึงเข้ามาหน่อยครับนะครับจากนั้นกดโอเคครับ เมื่อเป็นรอยปะแบบนี้นะครับ คลิกขวาครับ Layer via Copy ครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง Ctrl J เสมอไปเห็นไหมครับ เราสามารถใช้เครื่องมือหรือวิธีอื่นๆ ก็ได้นะครับ เพื่อ Copy Layer ขึ้นมาครับ จากนั้นครับขั้นตอนต่อไปครับ ให้นักเรียนไปที่ Filter ครับ เลือกที่ Filter Gallery ครับขั้นตอนนี้ค่อนข้างยากนะครับ ไปทำพร้อมๆกันนะครับ ไปที่ Filter ก่อนครับ Filter Gallery ครับ ปรับภาพของต้นแบบของเรามาเห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นลักษณะของการ์ตูนแล้วนะครับ ตอนนี้มันขึ้น 2 อันใช่ไหมครับผม เมื่อขึ้น 2 อันนะครับ ให้นักเรียนเลือกที่ Cut Out และลบออกครับ ให้เหลือแต่ Poster Edge อันเดียวเท่านั้น โอเคไหมครับ ลบยังไง มาดูนะครับ กดที่ Cut Out ครับ เห็นถังขยะตรงนี้ไหมครับ กดลบเลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ นักเรียนก็ปรับเลยครับ ปรับค่าตามความต้องการนะครับผมปรับเท่าไหร่นะครับ พยายามดูลักษณะของรูปแบบของเราด้วยนะครับโอเคนะครับ ครูปรับตรงนี้ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้เป็นลักษณะของการ์ตูนแบบไหนนะครับครูจะพยายามปรับให้เหมือนกับตัวนี้นะครับ 843 8 4 3 นะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นครับขั้นตอนต่อไปครับ เรายังไม่ทิ้ง Cut Out ครับ เราจะต้องเอา Cut Out ขึ้นมา โดยการคลิกที่แถบข้างล่างครับทั้งข้างถังขยะครับ ไปที่ New Effect Layer และจากนั้นคลิกที่ Cut Out ครับ เมื่อคลิกที่ Cut Out นักเรียนก็ปรับเหมือนเดิมครับ ปรับแบบไหนนะครับ พยายามดูรูปต้นแบบของเราด้วยนะครับ 632 ครูจะลองปรับให้ได้จากภาพต้นฉบับนะครับ คลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ New Effect Layer เลือกที่ Cut Out 632 ครับ พยายามปรับได้นะครับ นักเรียนลองปรับไปดูเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ชอบเหมือนกับลักษณะของภาพการ์ตูนแบบครูก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ครูได้ลักษณะแบบนี้ครูกดโอเคครับ ครูได้การ์ตูนขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ฟิลเตอร์ครับ ไปที่ Sharpen แล้วก็ Unsharp ครับ ปรับค่าความต้องการเลยครับ อยากให้ภาพการ์ตูนของเราเนี่ยมันคมมากแค่ไหนนะครับผม นักเรียนปรับความตามความต้องการของเราเลยนะครับผม ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ Sharpen ครับ ความคมครับ Unsharp Mask ครับ ปรับเลยครับ อยากได้ความคมแค่ไหนนะครับ เลือกเลยครับผม Radiance ตรงนี้ปรับได้หมดเลยนะครับ ตามความต้องการของเราเห็นไหมครับ ยิ่งปรับมาก มันก็จะกลายเป็นแบบลักษณะของการ์ตูนเข้มๆนะครับ เป็นการปรับ Sharpen นะครับครูปรับประมาณนี้ตามความต้องการนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ นักเรียนอยากได้แบบไหนเลือกได้หมดเลยครับ จากนั้นเมื่อพอใจกดโอเคครับ เราได้ภาพการ์ตูนขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่พื้นหลังครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับผม กด Ctrl J ขึ้นมาครับ และเราจะเปลี่ยนตัวนี้ครับผม ให้เป็นภาพของ Oil Paint ครับ เป็นการ์ตูนเหมือนลักษณะของสีน้ำมันนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ตามความต้องการของเราเลยนะครับผม ปรับอย่างนี้ปรับไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนพยายามปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของภาพว่านักเรียนต้องการภาพการ์ตูนแบบไหนนะครับ อยู่ที่ความชอบของนักเรียนเลยนะครับครู Ctrl J ก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ฟิลเตอร์ครับ เลือกที่ Oil Paint ครับ อยากได้แบบไหนนะครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจาก Stylization ก่อนนะครับ นักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนเลือกได้หมดเลยครับ ตามความต้องการครับ อย่างที่บอกนะครับผม Photoshop เป็นงานของศิลปะนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผม แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ Cleanliness คือความสะอาดความ clean นะครับผมดูค่าความสเกลหน่อย ได้หมดเลยครับ แล้วแต่เราชอบครับ ค่าความ shine เห็นไหมครับ ยิ่งปรับเยอะมันก็จะแปลกๆใช่ไหมลูก เพราะนั้น ปรับลดลงมานิดนึง แล้วแต่ความชอบของเราเลยครับ ตอนนี้ภาพการ์ตูนของเราจะมีลักษณะเป็นลักษณะของสีน้ำมันมากขึ้นเห็นไหมครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่พื้นหลังครับ ใส่พื้นหลังยังไงครับ ถังสีครับ เลือกสีที่เราต้องการเลยครับ แล้วก็ ใส่สีครับ จะได้ผลงานที่สมบูรณ์แล้วครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกถังสีเลยครับ เลือกสีตามต้องการเลยครับ เทไปเลยครับ เทไปเลยครับ ไปที่ปรับไปที่แปรงครับ แล้วเรียนก็ระบายไปเลยครับ ค่า flow ให้เต็มที่นะครับ ปรับค่า opacity กับค่า flow ให้เต็มที่เลยครับ อยู่ที่เราเลยครับ หรือแม้กด alternate ก็ได้ครับ เลือกสี ให้มันเท่ากัน นะครับผม เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ภาพการ์ตูนของครูเห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะทำการรวม จาก layer 1ถึง layer 2 Copy นะครับจำได้ไหมครับทำยังไงครับ กด Shift ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วกด Ctrl E เป็นการรวมใช่ไหมครับ ดูภาพต้นฉบับนะครับ ภาพการ์ตูนครับ ต้นฉบับและการ์ตูนครับ นี่คือครั้งที่ 5 นะครับ การตกแต่งภาพครั้งที่ 3 ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ